ข้อมูลสถิติทางการค้านับเป็นสิ่งสำคัญในการตัดสินใจวางแผนดำเนินธุรกิจยุคปัจจุบัน MOC e-Service เป็นอีกรูปแบบใหม่ของกระทรวงพาณิชย์ที่ให้บริการผ่านสมาร์ทโฟนได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยแอปพลิเคชัน MOC Statistics ที่จะเป็นศูนย์รวมบริการค้นหาข้อมูลสถิติต่างๆ บนมือถือ การใช้งานก็แสนง่าย โดยจะให้บริการข้อมูลสถิติต่างๆ ดังนี้ มูลค่าการค้าของไทย สถิติการส่งออกการนำเข้าของไทย สถิตินิติบุคคลจัดตั้งใหม่ ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับวันนี้ MOC Statistic Application ด้วยระบบ Android iOS และ Windows Phone กระทรวงพาณิชย์ฉับไวโปร่งใสก้าวไกล ใกล้ชิดประชาชน